ในบรรดา monster จากหนังไซไฟ horror เนี่ยคงไม่มีตัวไหนหรอกครับที่ใกล้เคียงกับการเป็นสัญลักษณ์ของความกลัวและความลี้ลับมากเท่ากับ xenomorph หรือในชื่อรหัส Xenomorph เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่งสองหนึ่ง สัตว์ประหลาดต่างดาวที่มีเลือดเป็นกรดมีชีวิตอยู่เพื่อฆ่าและทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ใช่พวกเดียวกับมัน จากผลงานการออกแบบดั้งเดิมของ เอช อาร์ Giger ที่ปรากฏสู่สายตาของผู้ชมทั่วโลกเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า กับหนังเรื่องเอเลียน ซึ่งตามมาด้วยหนังภาคต่ออีกหลายภาคครับ แล้วก็ยังมีวิดีโอเกม และ comic ภาคแยกจาก Dark Horse Comics ที่ช่วยกันสร้างจักรวาล Expanded Universe เพื่อสำรวจวงจรชีวิตอันน่ากลัวของ xenomorph และเรื่องราวสยองเมื่อพวกมันมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ อันนี้จริงจังเลยนะครับ ทุกอย่างเกี่ยวกับ xenomorph เนี่ยมันน่ากลัวมาก จนเกือบจะดูไม่ make sense ในแง่ของชีววิทยา พวกมันสืบพันธุ์โดยการฝังตัวอ่อนปรสิตภายในร่างกายของสิ่งมีชีวิตที่ยังเป็นๆ แล้วก็ระเบิดตู้มออกมาเป็น chestburster หลังจากระยะฟักตัวเพียงสั้นๆเท่านั้น แล้วหนอนตัวเล็กๆพวกนี้ครับก็โตขึ้นกลายเป็นสัตว์ประหลาดสูง สอง เมตรในเวลาไม่ถึงวัน จากนั้นก็ออกตามหาร่าง host เพิ่มเพื่อเอามาฝังตัวอ่อนอีก และพวกนี้ก็สามารถฝังตัวอ่อนลงในสิ่งมีชีวิตได้เกือบทุกชนิดเลยครับ โดยไม่สนเรื่องความแตกต่างทางชีวเคมีของร่างกาย xenomorph ที่เกิดใหม่เนี่ยจะมีลักษณะหลายอย่างเหมือนกับสายพันธุ์ที่เป็นร่าง host ทั้งตัวถูกหุ้มด้วยโครงกระดูกที่ทำจากซิลิคอน เล็บและฟันสร้างจากวัสดุโลหะสีเงิน และลิ้นของพวกมันก็มีปากของตัวเองด้วยครับ แม้แต่เลือดของพวกมันก็ยังเหมือนกับกรดแบตเตอรี่ที่แรงขึ้นเป็นสิบเท่า มากกว่าจะเป็นของเหลวที่เอาไว้กระจายสารอาหาร อย่างเลือดของสิ่งมีชีวิตอื่น แถมพวกมันยังสามารถล่าเหยื่อและไปไหนมาไหนได้โดยไม่มีลูกตา หูหรือว่าจมูกที่มองเห็นได้ ทั้งยังสามารถอยู่รอดได้เป็นเวลาหลายสิบปีในห้วงสุญญากาศของอวกาศ มาเดี่ยวๆก็ว่าแย่แล้วนะครับ แต่พวกนี้เนี่ยอยู่กันเป็นฝูงครับ เหมือนกับพวกตัวต่อหรือปลวก โดยมีราชินีคอยออกไข่สร้าง xenomorph วรรณะโดรน นักรบหรือวรรณะเฉพาะทางอื่นๆ ทุกตัวเป็นสัตว์นักล่าที่ไม่มีเป้าหมายอื่นใด นอกจากการรักษาและขยายเผ่าพันธุ์ของตัวเอง ด้วยการกำจัดสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ที่อาจเป็นภัยคุกคามต่อความอยู่รอดของพวกมัน เมื่อใดก็ตามที่พวก xenomorph ได้ไปบนดาวเคราะห์หรือว่าดวงจันทร์ที่มีสิ่งมีชีวิต ซึ่งสามารถฟักตัวอ่อนให้กับพวกมันได้ พวกมันก็จะขยายเผ่าพันธุ์อย่างรวดเร็ว คล้ายกับการแพร่ระบาดของโรคร้ายแรง แพร่ไปทั่วดาวในเวลาอันสั้น ลักษณะทั้งหมดนี้เนี่ยช่วยทำให้พวกมันกลายเป็นหนึ่งใน monster ที่น่ากลัวและเป็นที่รู้จักมากที่สุดตลอดกาล เป็นอาวุธร้ายที่ทำลายทุกสิ่งที่มันสัมผัส ร้ายพอๆกับมีดโกนนะครับ ยิ่งเวลาใช้มันโกนจุดซ่อนเร้นนี่ เพราะถ้าพลาดขึ้นมาคือ จะ safe กว่าไหมครับ ถ้าเกิดใช้เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่ง ช่วยผู้ชายอย่างเราๆจัดการขนยาวรุงรังให้สะอาดเอี่ยม ลดความอับชื้นของหน้าฝนที่ดันร้อนนรกด้วยในเวลาเดียวกัน โกนได้เกลี้ยงโล่งสบายเลยครับ ด้วยนวัตกรรม Safe Tech อ่อนโยนต่อน้องชาย ขนาดไข่แดงยังไม่เป็นไร ไข่เราก็ย่อมปลอดภัยแน่นอน ไม่บาดไม่คันครับ ขนขึ้นใหม่ก็ไม่เป็นต่อ สามารถเล็มได้ทุกส่วนเลย ใช้เสร็จก็ล้างน้ำได้ครับ กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดไม่อยากให้สั้นไปก็แบรนด์เขามีรองหวีแถมให้สองขนาดครับ รับประกันหนึ่งปีเต็ม ตัวเครื่องมีให้เลือกสามสี ทั้งสีดำ สีเบจ และสีฟ้า ไข่กรูมมิ่งนี่ไม่มีตัวแทนจำหน่ายครับ ของแท้ต้องอยู่ในกล่อง Official ใหม่ที่เขาเพิ่งออกมาเท่านั้น แม้เป็นผู้ชายอย่างเราๆมันก็ต้องดูแลตัวเองนะครับ และไข่ก็จะมาช่วยเราดูแลครับ ด้วยโปรกลางเดือน สิบห้า ลดแรงสุดในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท กดเก็บโค้ดรอไว้ได้เลยครับ เอาไปใช้ได้ตั้งแต่เที่ยงคืนวันนี้ ไปจนถึง สามทุ่มของวันที่ สิบห้า พฤษภา วันเดียวเท่านั้น อยากได้ก็ตามไปจิ้มกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ ใครก็ตามที่ดวงซวยได้เผชิญหน้ากับ xenomorph นี่ ถ้ารอดมาได้ก็มักจะฝันร้ายแล้วก็เป็น พี ที เอส ดี กันหมดครับ อย่างตัวละครเอเลนริปลีย์ ซึ่งสิ่งที่นางกลัวมากที่สุดก็คือ การที่พวก xenomorph เดินทางไปที่ดาวโลกได้ โชคยังดีนะครับที่ในหนังทุกภาคเนี่ยมนุษย์ได้เผชิญหน้ากับพวก xenomorph ในสถานที่อื่นที่ไม่ใช่โลก อย่างในหนังเอเลี่ยนภาคแรกเนี่ย setting ก็จะถูกจำกัดไว้ครับบนยานอวกาศนอสโตรโม ส่วนเรื่องราวของเอเลี่ยนภาคสองก็เกิดขึ้นในอาณานิคมบนดาว แอล วี สี่สองหก เอเลี่ยนภาคสามก็เกิดขึ้นบนดาวคุกที่ชื่อ ฟิโอริน่า หนึ่งหกหนึ่ง และ Alien Resurrection ก็เกิดขึ้นในสถานีอวกาศ ส่วนทั้ง Prometheus Alien Covenant และก็ alien Romulus เนี่ยล้วนเกิดขึ้นบนดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างไกล ณ จุดใดจุดหนึ่งของกาแล็กซี่ แต่โชคชะตามันก็ไม่ได้ใจดีแบบนั้นเสมอไปครับ และริปลีย์เองเนี่ยก็โชคดีที่นางได้ตายไปก่อน โดยที่ไม่ได้รู้ว่า xenomorph ได้แพร่ระบาดบนโลกไปหลายครั้งแล้ว ตลอดไทม์ไลน์อันยาวนานของจักรวาลเอเลี่ยน ทั้งในหนัง Alien versus Predator ใน Expanded Universe และสุดท้ายก็คือซีรีส์ Alien Earth ที่กำลังจะออกฉายในปีนี้ เพราะงั้นในเปิดแฟ้ม Monster คลิปนี้ เราจะไปดูกันครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเกิดมีพวก xenomorph มารุกรานดาวบ้านเกิดของมนุษย์เรา พวกมันจะแพร่กระจายได้เร็วแค่ไหน และมนุษยชาติจะมีโอกาสรอดชีวิตหรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วก็ intro มา ว่าแต่ถ้าเกิดว่ากันตามทฤษฎีแล้วเนี่ยเอเลี่ยนจะใช้เวลานานแค่ไหนครับถึงจะแพร่กระจายไปทั่วโลกได้ เราจะสมมุติว่ามี xenomorph จำนวนหนึ่งครับเดินทางมาถึงโลกได้สำเร็จ ไม่ว่าจะโดยบังเอิญหรือว่ามีมนุษย์สมองถั่วลักลอบนำเข้ามาเหมือนที่พวกเวแลนด์ยูทานิพยายามทำในหนังเอเลี่ยนทุกภาค เริ่มแรกเนี่ยเอเลี่ยนเหล่านี้จะหลบเลี่ยงมนุษย์ครับและจะฆ่าเมื่อจำเป็นเท่านั้น พวกมันจะออกหาสถานที่ที่เหมาะสมเพื่อสร้างรัง จากนั้นถ้าเกิดพวกมันไม่มี queen อยู่ด้วย มันก็จะจับตัว host มาเปลี่ยนให้เป็น ovomorph หรือไข่เอเลี่ยน อย่างที่เราได้เห็นในหนังเอเลี่ยนเวอร์ชัน Director's Cut บางครั้ง xenomorph วรรณะโดรนเนี่ยจะจับตัวสิ่งมีชีวิตอื่นมาตรึงเอาไว้ในรัง จากนั้นก็ฉีดแบคทีเรียบางชนิดเข้าไปในร่างกาย ให้ร่างของ host เนี่ยค่อยๆเปลี่ยนเป็นไข่เอเลี่ยน ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆครับ จนกว่าไข่ใบหนึ่งจะให้กำเนิด facehugger วรรณราชินี ซึ่งจะฝังตัวอ่อน queen ลงไปใน host ครับ พอราชินีถือกำเนิดขึ้น นางก็จะผลิตไข่ออกมาในอัตราที่เร็วขึ้นหลายเท่า ในขณะที่รังขยายขนาดใหญ่โตขึ้น ในเวลาไม่ถึงสัปดาห์จำนวนของ xenomorph ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า โดรนบางตัวที่อายุมากหน่อยเนี่ยจะลอกคราบกลายเป็นนักรบ แถมในสื่อบางเวอร์ชันเนี่ยนักรบพวกนี้ยังสามารถเปลี่ยนร่างเป็น Praetorian หรือราชินีที่ยังไม่โตเต็มที่ได้ด้วยครับ หลังจากสองสัปดาห์ผ่านไป ราชินีก็น่าจะมีโดรนหลายสิบตัวอยู่ใต้บังคับบัญชา ภายในสามสัปดาห์รังของพวกมันจะเต็มไปด้วย xenomorph มากกว่าร้อยตัว เยอะขนาดนี้เนี่ยสามารถถล่มเมืองเล็กๆได้อย่างสบายเลย ยิ่งไปในแถบชนบท คนทั้งชุมชนเนี่ยอาจจะหายไปโดยไม่มีใครรับรู้หรือได้ยินข่าวคราวเลย เนื่องจากพลเรือนและเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องถิ่น น่าจะไม่มีอาวุธที่มีประสิทธิภาพมากพอจะหยุดพวกมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเครื่องพ่นไฟ พวกเอเลี่ยนจึงสามารถแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว จนกว่ารัฐบาลเนี่ยจะรู้ตัว และตอบสนองด้วยการส่งกองทัพเข้ามาพร้อมกระสุนเจาะเกราะและอาวุธหนัก มนุษย์ก็ถึงจะมีหวังที่จะเริ่มต่อต้านพวกมันได้บ้างนะครับ และนี่ก็คือเราพูดถึงประเทศที่มียุทโธปกรณ์ครบมืออย่างสหรัฐนะครับ ถ้าเกิดแหล่งกำเนิดของการแพร่ระบาดเนี่ยมันอยู่ในประเทศที่พัฒนาน้อยกว่า รับรองได้ว่าเละเทะกว่าเยอะครับ เพราะผู้คนเนี่ยทั้งมีอาวุธน้อยกว่า และก็เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมีการดำเนินการอย่างเป็นระบบน้อยกว่าด้วย พอยึดเมืองเล็กๆได้เนี่ยพวก xenomorph ก็จะเริ่มเคลื่อนตัวออกสำรวจไกลขึ้น และถ้าบริเวณที่พวกมันไปถึงเนี่ยมี host ให้จับเยอะ queen ตัวใหม่ก็จะถือกำเนิดขึ้นเพื่อออกไปสร้างรังแห่งใหม่ ไม่นานก็จะมีรัง xenomorph ปรากฏขึ้นในอีกหลายพื้นที่ แต่ละรังปกครองโดยราชินีของตัวเอง และราชินีพวกนี้เนี่ยก็อาจจะถูกควบคุมอีกที โดยราชินีวรรณะพิเศษที่เรียกว่า Queen Mother ซึ่งควบคุมเอเลี่ยนทุกตัวในจักรวาลด้วยพลังจิตจากดาวไหนสักดาวในจักรวาล พอถึงจุดนี้เนี่ยเมืองใหญ่หลายแห่งก็จะถูกยึดครองโดยสมบูรณ์ แต่เดี๋ยวก่อนครับสถานการณ์มันยังแย่ลงไปได้อีก เพราะมนุษย์ไม่ใช่ host เพียงสายพันธุ์เดียวที่สามารถฟักตัวอ่อนให้กับ xenomorph ได้ พวกหมาสายพันธุ์ใหญ่ๆเนี่ยก็เป็น host ได้เหมือนกัน รวมถึงพวกแพะ วัว กวาง ม้า และก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆ ทันทีที่สัตว์พวกนี้โดน facehugger เนี่ยเจ้า facehugger ก็จะปล่อยสารเคมี เอ ศูนย์ สาม เก้า ห้า เก้า เอ็กซ์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ที่พวก engineer สร้างขึ้น เข้าไปในร่าง host ครับ ซึ่งจะทำให้เกิดเนื้องอกที่เติบโตกลายเป็นพวก chestburster ซึมซับเอาลักษณะทางสรีรวิทยาของ host มา พวกสัตว์ป่าที่อยู่ในป่าอันห่างไกลของอเมริกาใต้หรือแถบเอเชียเนี่ยสามารถให้กำเนิดอสุรกายลูกผสมที่น่ากลัวได้นับไม่ถ้วน อย่าง xenomorph ที่เกิดจากเสือจากัว เสือดำ เสือโคร่ง หรือไม่ก็หมี และบางทีเนี่ยพวก xenomorph อาจจะปรับตัวจนกระทั่งสามารถสร้างราชินีที่ให้กำเนิด facehugger ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ใหญ่พอครับที่จะเกาะหน้าสัตว์อย่างฮิปโป ช้างหรือว่าแรดได้ คราวนี้ก็ตัวใครตัวมันละครับ ดีไม่ดีจะเจอ xenomorph แรดครับที่หุ้มเกราะทั้งตัว บี้รถถังได้สบาย นอกจากนี้ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่ว่าพวก xenomorph อาจจะใช้สัตว์น้ำเป็น host ด้วยครับ เพราะว่าพวกมันเองเนี่ยว่ายน้ำได้ แถมยังทนสภาวะสุญญากาศได้อย่างสบาย จึงสันนิษฐานได้ว่าอาจจะมีพวก facehugger ที่มุ่งเล่นงานพวกปลาใหญ่ แมวน้ำ วอลรัส ฉลาม หรือวาฬ อาจจะมีราชินีใต้ทะเลทำรังอยู่บนพื้นมหาสมุทร และก็ส่งลูกสมุนว่ายน้ำไปขึ้นฝั่งในทวีปต่างๆทั่วโลก สิบ สัปดาห์ผ่านไป บนโลกก็อาจจะมีรังเอเลี่ยนหลายสิบรังอยู่ในทุกพื้นที่ เรียกได้ว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัยจากฝูง xenomorph หลายแสนหลายล้านตัว เกินกำลังที่กองทัพทั่วโลกจะรับไหว การสู้รบภาคพื้นดินนี่คงหมดหวังครับ และความหวังเดียวก็คงจะเป็นการโจมตีทางอากาศ การใช้ขีปนาวุธ หรือไม่ก็การโจมตีด้วยปืนใหญ่จากเรือรบ อย่างน้อยก็ถ้าเกิดพวกมันไม่ได้จับนกอินทรีใหญ่ๆมาเป็น host และก็ให้กำเนิด xenomorph ที่บินได้มานะ พอถึงจุดนี้ก็คงต้องอาศัยนิวเคลียร์เท่านั้นครับ ถึงจะมีโอกาสยุติภัยคุกคามได้ แต่ก็ไม่มีอะไรการันตีได้ว่าจะสำเร็จ เพราะมีพวกมันอยู่เยอะมากจนไม่น่าจะกำจัดได้หมด โดยเฉพาะในพื้นที่อันห่างไกล ในบริเวณใต้ดิน หรือในมหาสมุทร ขอเพียงมีโดรนแค่ตัวเดียวครับ รอดชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่งโดยไม่มีใครรู้ มันก็จะเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างใหม่อีกครั้งภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ สรุปก็คือเมื่อมี xenomorph มาอยู่บนโลกแล้วเนี่ย มนุษย์ก็น่าจะมีเวลาไม่ถึงปีครับ ก่อนที่จะต้องอพยพออกจากดาว เพื่อหลีกเลี่ยงการสูญพันธุ์ แต่ก่อนอื่นแอดต้องขอบอกก่อนนะครับว่านั่นคือ worst case scenario ครับ เป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่เกิดขึ้นได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยอาจจะไม่เลวร้ายขนาดนั้นก็ได้ เพราะงั้นต่อไปเราจะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เมื่อมี xenomorph บุกโลกใน Expanded Universe ทั้งใน comic วิดีโอเกม และหนัง Alien versus Predator เรียงตามลำดับเวลาครับ แต่เขาบอกไว้ก่อนว่าเนื้อหาจากสื่อพวกนี้เนี่ยอาจจะขัดแย้งกับหนังเอเลี่ยนภาคหลังๆ เช่น Prometheus จึงอาจจะไม่ได้นับเป็น canon ครับ ตามไทม์ไลน์ของจักรวาลหนังเอเลี่ยน และก็น่าจะไม่ได้พูดถึง comic ที่พวก xenomorph ได้ไปต่อสู้กับพวกซูเปอร์ฮีโร่จากค่าย ดี ซี หรือ Marvel เพราะว่ามันหลุดจักรวาลไปแล้วครับ เป็นเรื่องราวอีก genre ไปเลย ใน comic Alien Apocalypse เขาเล่าไว้คร่าวๆว่าราวๆ สามพันสองร้อย ล้านปีก่อนคริสตกาล พวก Space Jockey ได้เป็นผู้ปกครองจักรวรรดิที่กินพื้นที่เกือบทั้งหมดของกาแล็กซี รวมถึงดาวโลกด้วยครับ Space Jockey ที่เราได้เห็นใน comic นี้เนี่ยแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจาก Engineer ที่ Ridley Scott เขาได้โชว์ให้เราเห็นใน Prometheus และ Alien Covenant โดยใน comic เนี่ยพวกนี้ไม่ได้เป็นมนุษย์ยักษ์ที่ใส่ชุดอวกาศ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่หน้าตาเหมือนช้างที่มีผิวสีเทาแล้วก็มีผมยาว จักรวรรดิของพวก Space Jockey ปกครองกาแล็กซี่มาอย่างยาวนาน จนกระทั่งเมื่อราวๆ หนึ่งพันหกร้อย ล้านปีก่อนคริสตกาล พวกเขาก็เกิดจะตายเรียบครับจากการแพร่ระบาดของ xenomorph ที่พวกเขาเองสร้างขึ้นมา และการแพร่ระบาดนั้นก็ลามมาถึงดาวโลกด้วย สุดท้ายการแพร่ระบาดเนี่ยก็น่าจะถูกหยุดยั้งไว้ได้ครับ โดยที่มี Space Jockey เหลือรอดเพียงไม่กี่คนเท่านั้น Fast forward มาพันล้านปี ในช่วงปี สองพัน กว่าๆก่อนคริสตกาล การแพร่ระบาดของ xenomorph ครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งก็ได้เกิดขึ้นบนโลก ในหนัง Alien versus Predator ของ Paul ดับเบิลยู เอส Anderson เมื่อหลายพันปีก่อนพวกเยาจาหรือ Predator ได้เพาะพันธุ์ xenomorph ขึ้นมาบนโลก ราชินีเอเลี่ยนจะถูกล่ามโซ่ไว้ใต้พีระมิด และถูกบังคับให้วางไข่ กลไกของพีระมิดจะนำไข่ของราชินีไปที่ห้องสังเวย โดยมี host เป็นมนุษย์ซึ่งบูชาพวก Predator ราวกับเทพเจ้า xenomorph รุ่นใหม่ที่ถือกำเนิดขึ้น ในสภาพแวดล้อมที่ถูกควบคุมจะถูกล่าโดยยาอุจารุ่นใหม่ ในฐานะส่วนหนึ่งของพิธีบรรลุนิติภาวะ เป็นแบบนี้นานเป็นพันๆปีเลยครับจนกระทั่งในที่สุดพวกเอเลี่ยนก็แพร่ระบาดเหนือการควบคุม จากในหนังเนี่ยเราไม่รู้ว่าขอบเขตของการแพร่ระบาดนี่มันกว้างไกลแค่ไหน แต่ส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในอเมริกาใต้และแอนตาร์กติกา พอรับมือไม่ไหว พวก Predator ก็ทำลายตัวเองบนยอดพีระมิด ล้างบางพวกเอเลี่ยนและอารยธรรมที่อยู่ใกล้เคียงจนไม่เหลือซาก ยกเว้นพีระมิดแห่งหนึ่ง ใต้พื้นน้ำแข็งที่เกาะโบเวโทยาในทวีปแอนตาร์กติกา รอเวลาให้มีคนลงไป และเริ่มพิธีกรรมขึ้นใหม่อีกครั้ง ใน comic ชื่อ Alien Earth Angel ของค่าย Dark Horse มียานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวได้ตกลงมาในเมืองที่ไม่ได้ระบุชื่อของอเมริกา ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และจากยานลำนั้น ฝูง xenomorph ก็ได้แพร่ระบาดออกไป นำโดยเจ้า xenomorph ตัวหลักที่หน้าตาแปลกประหลาดกว่า xenomorph ตัวอื่นที่เราเคยเห็น เจ้าตัวนี้มีเบ้าตาใหญ่โตปูดโปนครับ แล้วก็มีแขนขาที่ยาวเป็นพิเศษ ซึ่งอาจจะเป็นลักษณะที่มันได้มาจากเจ้าเอเลี่ยนที่เป็นเจ้าของยาน ที่พวกมันอาศัยเกาะมาที่โลก แถมยังมีความสามารถในการต่อสู้เหมือนกับนักรบ แล้วก็สามารถวางไข่เหมือนกับราชินีได้ในเวลาเดียวกัน สุดท้ายทั้งมันและพวกก็ถูกหยุดยั้งโดยแดเนียลริปลีย์ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเอเลนริปลีย์โดยความช่วยเหลือจากแก๊งสิงห์มอเตอร์ไซค์แก๊งหนึ่ง ในหนัง Alien versus Predator Requiem ซึ่งเป็นภาคต่อของ Alien versus Predator ก็ได้เกิดการระบาดของ xenomorph บนโลกอีกครั้ง ในช่วงต้นเดือนตุลาคมของปี สองพันสี่ เจ้า Predalien ที่เกิดจากร่างของ Predator ที่ชื่อสกาจากภาคแรก ได้ทำให้ยานสอดแนมของพวกยาอุจจาตกลงในป่าใกล้กับเมืองเล็กๆที่ชื่อว่ากันนิสัน ในรัฐโคโลราโด พวก xenomorph หนีออกจากซากยาน และก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่วบริเวณ พวกมันกลุ่มเล็กๆได้เข้าไปทำรังในท่อระบายน้ำใต้เมือง จับคนจรจัดมาเป็น host จากนั้นพวกมันก็หนีขึ้นไปบนเมืองได้สำเร็จ และทุกอย่างก็แย่ลงเรื่อยๆนับจากนั้น ในเวลาเพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้นครับ เมืองทั้งเมืองก็ตกอยู่ในความมืดหลังจากที่โรงไฟฟ้าถูกระเบิด ชาวเมืองถูกฆ่าหรือถูกจับไปฝังตัวอ่อน ส่วนพวกตำรวจก็ตายเรียบครับ และกองกำลังป้องกันแห่งชาติที่ถูกเรียกมา ก็โดนเก็บหมดทันทีที่มาถึงเมือง แม้แต่สุดยอดนักล่าสังหารของพวก Predator อย่างวูฟก็ควบคุมการแพร่ระบาดไม่ไหว สุดท้ายกองทัพสหรัฐก็ไม่มีทางเลือก นอกจากส่งหัวรบนิวเคลียร์มาทำลายเมืองทั้งเมืองจนราบคาบ หยุดการแพร่ระบาดและกลบร่องรอยของทั้ง xenomorph และ Predator อย่างน้อยก็เป็นการชั่วคราว ในเกม Arcade Alien versus Predator ที่ค่าย Capcom เขาปล่อยออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ มียานอวกาศลำหนึ่งตกลงมาในเมืองซานราสรัฐแคลิฟอร์เนีย พร้อมกับบรรทุก xenomorph จำนวนมหาศาลมาด้วย ในนี้เขาไม่ได้บอกไว้แน่ชัดนะครับว่าพวกมันมาจากไหน แต่เวแลนยูทานิเนี่ยมีเอี่ยวในการนำพวกมันมาที่โลก ผ่านนายพลคนหนึ่งของกองทัพสหรัฐ และนายพลคนนี้นี่ก็กระเฮี้ยนกระหือรือแล้วกันครับที่จะใช้พวก xenomorph เป็นอาวุธ แน่ละครับ สุดท้ายพวก xenomorph ก็หลุดออกมาจากศูนย์กักกัน บุกเข้าไปในเมืองซานราส โชคอย่างดีที่งานนี้มีทหารไซบอร์กสองนายติดอยู่ในเมืองด้วย ระหว่างการบุกไปยังรังของพวก xenomorph และพวกเขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากพวก Predator ครับ เนื่องจากประชากร xenomorph บนโลกระเบิดขึ้นอย่างกระทันหันในระดับที่น่าตกใจ จนมีแนวโน้มที่จะทำลายดาวบ้านเกิดของเหยื่อที่พวกยาอุจจาชอบล่ามากที่สุดอย่างมนุษย์ พวกมันก็เลยตัดสินใจที่จะร่วมมือกับทหาร เพื่อสู้กับเอเลี่ยนและทำลายหัวใจสำคัญของการแพร่ระบาดครั้งนี้ ฟังดูเจ๋งสุดๆไปเลยใช่ไหมครับ อ้อแล้วก็พวก Predator ในเกมเนี่ย พูดภาษาอังกฤษได้คล่องป๋อเลยครับ นี่แปลว่าถ้าพวกมันไม่ได้พกเครื่องแปลภาษามาด้วยเนี่ย ก็แสดงว่ามันเตรียมคลิปเสียงไว้เพียบเลยครับ เพื่อเล่นซ้ำในทุกสถานการณ์ที่เป็นไปได้ ส่วนพวก xenomorph ก็มีอยู่ด้วยกันหลากหลายรูปแบบ รวมถึง xenomorph กลายพันธุ์สีม่วงที่มีกรงเล็บยาวทำจากเหล็กกล้า ไว้ฉีกเหยื่อเป็นชิ้นๆ แล้วก็มีซอมบี้ตัวสีน้ำเงินที่เคยเป็นมนุษย์ที่ถูกฝังตัวอ่อน xenomorph ที่หน้าอก เรียกว่าพวก Infectoid และแน่นอนว่าก็ต้องมีราชินีด้วยครับ แล้วลองทายสิครับว่าในเกมนี้เนี่ยเขาหยุดการแพร่ระบาดยังไง ใช่แล้วครับ ระเบิดลูกใหญ่อีกแล้วครับ ที่เกิดจากการขับยานรบของกองทัพเข้าชนเมืองซานราสจนระเบิดตูมไม่เหลือซาก แต่การแพร่ระบาดครั้งใหญ่โตที่สุดเนี่ยน่าจะมาจากสื่อนี้เลยครับ Alien Earth War ในไตรภาค Alien Earth War ที่ออกมาทั้งในแบบ comic และก็นิยายเนี่ยได้มีกลุ่มคนคลั่งลัทธิบูชา xenomorph ไปปล่อยพวกเอเลี่ยนออกมากลืนกินดาวเคราะห์ทั้งดวง เรื่องราวนี้เนี่ยเกิดขึ้น สิบสาม ปีหลังจากเหตุการณ์ใน Aliens ภาค สอง เริ่มจากมีทีมทำความสะอาดขยะอวกาศในวงโคจรโลก ไปค้นพบยานลำหนึ่งที่มี xenomorph แอบอยู่ เจ้าเอเลี่ยนก็จัดการขึ้นยานทำความสะอาดมาได้ และฆ่าผู้ลูกเรือ จนกระทั่งยานทั้งยานถูกทำลาย แต่เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยถูกบันทึกไว้ในกล่องดำบนยาน จนกระทั่งองค์กรรัฐบาลหนึ่งใช้ข้อมูลในกล่องดำย้อนรอยหาที่มาของยานที่เจ้า xenomorph แอบเกาะมา สาวไปถึงดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง ที่เขาเชื่อกันว่าเป็นดาวแม่ของพวก xenomorph จึงมีการส่งทีม Colonial Marine ไปยังดาวดวงนั้น ในขณะเดียวกันบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นเวแลนด์ยูทานิหรือไม่ก็ได้ครับ ได้ทราบเรื่องราวการสำรวจที่ว่า และก็ส่งหน่วยปฏิบัติการลับอีกหน่วย ไปฆ่าพวกมารีน เนื่องจากพวกเขาเนี่ยมีตัวอย่างของพวก xenomorph ที่ยังเป็นๆอยู่ในศูนย์วิจัยบนโลก แล้วก็อยากที่จะผูกขาดสายพันธุ์นี้ต่อไป ก็เลยไม่ต้องการให้คนอื่นได้ตัวอย่าง xenomorph ไปครอง ปรากฏว่ามีแก๊งที่สามครับ เป็นพวกลัทธิบูชา xenomorph แอบเข้าไปในศูนย์วิจัยแล้วปล่อย xenomorph ออกมา พร้อมกับทำให้ตัวเองโดนฝังตัวอ่อน เพราะพวกนี้เชื่อว่าการมี chestburster อยู่ในตัว ก็เหมือนกับการเข้าร่วมกับเทพเจ้า ทำให้ราชินี xenomorph หลุดออกไปพร้อมกับ xenomorph อีกฝูงใหญ่ ซ้ำร้ายพวกลัทธิยังส่งสมาชิกที่ถูกฝังตัวอ่อน เดินทางไปทั่วโลก ตัว comic ยังบอกด้วยครับว่าพวก xenomorph เนี่ยเลือกที่จะทำให้ตัวอ่อนใช้เวลานานขึ้นเพื่อฟักตัว เพื่อให้พวกมันแพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างเงียบเชียบที่สุด แถมยังจัดตำแหน่งของรัง และเตรียมกลยุทธ์ระยะยาวเพื่อต่อต้านกองกำลังของทหารฝ่ายมนุษย์โดยเฉพาะ เพราะงั้นถึงแม้ว่ากองกำลังป้องกันโลกเนี่ยจะพยายามอย่างเต็มที่ โลกทั้งใบก็ยังประสบกับภาวะล่มสลาย ในระหว่างที่พวก xenomorph เข้ายึดครอง นายทหารที่มียศสูงกว่าที่กำหนดเนี่ยได้รับอนุญาตให้ยิงใครก็ตามที่ต้องสงสัยว่าถูกฝังตัวอ่อนได้อย่างถูกกฎหมาย และยิ่งวิกฤตดำเนินไปนานเท่าไหร่ ยศที่เขากำหนดไว้ก็ลดลงเรื่อยๆครับ สุดท้ายไม่ว่าทหารยศไหนก็สามารถยิงประชาชนได้ ใครก็ตามที่มีปัญญาหนีออกจากโลกเนี่ยได้พากันหนีไปหมด แม้จะมีความพยายามในการกักกัน ในที่สุดทั้งโลกก็ถูกทิ้งให้อยู่ในสภาพไม่ต่างจากใน The Walking Dead แค่เปลี่ยนซอมบี้ให้เป็น xenomorph แทน ในช่วงเวลาแค่ประมาณ เก้า เดือน xenomorph ก็ครองโลกอย่างสมบูรณ์ มนุษย์ส่วนใหญ่ถ้าไม่กลายเป็นศพก็อพยพไปยังวงโคจรของโลก หรือไปอยู่ที่ดาวเคราะห์ดวงอื่น และเมื่อโลกตกอยู่ภายใต้การควบคุมของพวกเอเลี่ยนอย่างแท้จริง พวกลัทธิบูชา xenomorph ที่เหลืออยู่ ก็เริ่มออกค้นหาและจับผู้รอดชีวิตไปให้พวก xenomorph ฝังตัวอ่อนที่รัง และท่านี้ยังไม่เลวร้ายพอนะครับ ยังมีนายพลอีกคนหนึ่งที่พยายามจะทำโครงการเพาะพันธุ์เอเลี่ยนของตัวเอง เพื่อเอาไว้ใช้สร้างกองทัพเอเลี่ยนไว้สู้กับ xenomorph ตัวอื่น โดยพี่แกเนี่ยลงโทษทหารใต้บัญชาที่ทำผิดแม้เพียงเล็กน้อย ให้ต้องกลายเป็น host ของเอเลี่ยนตัวใหม่ แผนแกแม่งโคตรคลั่งเลยครับ ซึ่งผลลัพธ์เนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่พอเดากันได้ ทันทีที่พี่แกพากองทัพ xenomorph ออกไปสู้เนี่ย พวกมันก็เมินเฉยคำสั่งของเขาครับ แล้วก็ปลดปล่อยราชินีออกมา ราชินีก็จัดการขบหัวนายพลตายคาที่ทันที งานนี้แอดนิกอาจจะฟังดูเหมือนแผ่นเสียงตกร่องสักหน่อยนะครับ แต่ในที่สุดการระบาดครั้งนี้ก็จบลงด้วยระเบิดนิวเคลียร์อีกลูกครับ หรือถ้าจะพูดให้ถูกก็คือหลายลูกเลยแหละ มีการนำ Queen Mother ของพวก xenomorph มาจากดาวแม่ เดินทางมาที่โลก เพื่อรอให้พวกมันทั้งหมดมารวมอยู่ด้วยกันในจุดเดียว แล้วก็จุดระเบิดนิวเคลียร์ทั้งหมดใกล้กับราชินี ทำให้โลกรอดพ้นจากการระบาดในที่สุด รอดมาแบบสภาพยับเยิน สรุปก็คือการปรากฏตัวของ xenomorph บนโลกเนี่ยเป็นธีมที่เกิดขึ้นซ้ำๆครับตลอดไทม์ไลน์ของแฟรนไชส์เอเลียน และแต่ละครั้งเนี่ยการระบาดก็ถูกหยุดยั้งเอาไว้ได้ ส่วนใหญ่ก็ด้วยระเบิดตูมใหญ่ ก่อนที่ทุกเหตุการณ์จะถูกลืมไปไม่มีใครพูดถึงอีก แต่ถึงอย่างนั้นตัวอย่างการระบาดพวกนี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์อันน่าสะพรึงกลัว ของการที่พวกมันบุกดาวโลกบ้านเกิดของพวกเรา อย่างที่เราจะได้เห็นอีกครั้งครับในซีรีส์ Alien Earth เมื่อยานอวกาศลึกลับตกลงมาบนโลก หญิงสาวและทหารกลุ่มหนึ่ง ได้ค้นพบสิ่งที่จะกลายเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงที่สุดที่โลกต้องเผชิญ ไทม์ไลน์ของ Alien Earth เนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณ สามสิบ ปีก่อนเหตุการณ์ใน Alien ภาคแรก โดยเรื่องราวใน Alien Earth เนี่ยจะอยู่ในช่วงปี สองพันเก้าสิบสอง ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ เพราะเหตุการณ์เนี่ยมันจะทับซ้อนกับเรื่องราวในภาค prequel อย่าง Prometheus หรือ Alien Covenant พอดี ในสองเรื่องนั้นเนี่ยเขาเล่าถึงมนุษย์ที่ต้องไปพบกับพวก Engineer หรือ Space Jockey บนดาวเคราะห์ที่ห่างไกลไร้ผู้คน และได้บอกเล่าต้นกำเนิดของพวก xenomorph แต่ Alien Earth เนี่ยอาจจะท้าทายต้นกำเนิดที่ว่าก็ได้ครับ ซีรีส์เนี่ยอาจจะเปิดปมเรื่องใหม่ๆ เพราะมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาแรกสุดของไทม์ไลน์พอดี ก็ยังต้องคอยดูกันต่อไปละครับว่าเรื่องราวนี้เนี่ยจะผูกเข้ากับ lore โดยรวมของจักรวาลนี้ยังไง ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปตอนต่อๆไปของ Fans Faction Studio นะครับสำหรับวันนี้แอนนิกต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ